สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมปอนจาก Planet TripleP นะครับ เป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนด้วยกันนะครับ เห็นจะได้ หลังจากที่ว่าช่องของเรานะครับ ได้ครบรอบ หนึ่งหมื่น ซับไปแล้ว ในปีนี้นะครับ ทางผมก็ไม่ได้คิดว่าช่องของเราคือจะได้รับยอดซับที่เพิ่มขึ้นมาแบบจำนวนมหาศาลเหมือนกัน และก็ใช่เลยครับ ปัจจุบันนะครับ ช่องของเราคือมีคนติดตามทั้งหมด สองหมื่น ซับแล้ว แม่เจ้าแม่โจ้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่ให้ความสนใจในคอนเทนต์ของเรามากๆเลยนะฮะ และก็ขอต้อนรับเพื่อนๆหน้าใหม่ทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องของเราด้วย ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้คือหลายคนเนี่ยคืออาจจะมีภาพจำจากช่องของเรานะครับ ที่ว่ามันชัดเจนมาก ในฐานะที่ว่าช่องของเราคือทำคอนเทนต์ในส่วนของ State of Decay เนี่ยมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเนื้อเรื่อง หรือว่าจะเป็นการแชร์เทคนิคการเล่นนู่นนี่นั่นในไลฟ์นะครับ อะไรก็นั่นแหละครับ สองปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือภาพจำของช่องเรา หลายคนเวลาพูดถึง Planet TripleP นะครับ ก็มักจะพูดถึงเกมนี้ และก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะครับ มองเห็นว่า เออคุณปอน สงสัยว่าในอนาคตของเราเนี่ยคือจะมีคอนเทนต์อะไรนอกจากการเล่นเกมหรือเปล่า ก็แน่นอนเลยครับว่ามี อืม มีนะครับ มีแน่นอน และมันก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆนะครับจำนวนหนึ่งเนี่ย อยากจะให้ผมลองทำดู เรื่องแรกก็คือ พอดแคสต์ ถ้าดูจากยอดสถิตินะครับ ที่ผมได้มีการจดเอาไว้เนี่ย เอ่อ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูก่อน ลืม <laughs> ลืมว่ามันเท่าไหร่ เอ่อ ในคอมเมนต์ของช่องเนี่ยคือมีคนขอเข้ามาว่า อยากจะให้ลองทำพอดแคสต์นะครับ ประมาณ สามสิบสี่ request ด้วยกัน ซึ่งก็สูงที่สุดแล้วนะครับ ในเรื่องนี้ด้วย เรื่องพอดแคสต์เนี่ยแหละครับ หลายคนนะครับมีการเสนอเข้ามาให้แก่ผมว่า เออ คุณปอน คุณน่าจะลองไปทางนี้ดูนะ หรือว่าจะไปลองทาง way ของการเล่าเรื่องก็ได้นะ มันก็น่าจะดี ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าผมก็สนใจไม่น้อยเลยครับ แต่ว่าพอดแคสต์เนี่ยคือเป็นตลาดที่ผมยังไม่ได้มีความรู้มากพอนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมได้ทำไปแล้วคือมันคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเนี่ยสักพักหนึ่งเลย และก็ตอนนี้เนี่ยคือผมก็ได้มีคลิปพอดแคสต์นะครับ ตอนที่หนึ่งเนี่ยทำไปแล้ว พอดแคสต์ของช่องเราเนี่ยคือผมอยากจะให้ทุกคนได้ทราบไว้ก่อนว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องประเด็นสังคมอะไรไปซะทุกครั้งนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีนะ มันก็มี บางทีมันจะเป็นการเล่าเรื่องของเกมนั้นๆ หรือว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตของผมก็ได้นะครับ นานๆครั้งนะครับ ประมาณสักเดือนละคลิป สองคลิปอะไรประมาณเนี้ย คุณถึงจะได้ไปดูกัน ถามว่าทำไมถึงนานขนาดนั้นใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกบ่อยขนาดนั้น ในช่วงเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือผมไม่ได้ไปเจอเรื่องราวอะไรที่มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะเว้ย เออ เรื่องและประสบการณ์นะครับที่จะนำมาทำพอดแคสต์เนี่ย มันก็เลยอาจจะน้อยไปหน่อย นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมกำลังกังวลอยู่ ในใจของผมนี่คือมันมีแผนการมาตั้งนานแล้วว่าช่องของเราเนี่ยมันไม่ควรจะมาอยู่ที่การทำคอนเทนต์เกมอย่างเดียว และภาพจำของเราเนี่ยคือผมอยากจะให้ทุกคนนะครับได้มีภาพจำอื่นๆบ้าง ซึ่งผมก็ต้องมานั่งหาทางแก้ไขเรื่องนี้กันก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องที่ไม่ได้มีอะไรจะมาเล่าเนี่ยมันจะแก้ยังไง เช่นนั้นแล้วนะครับผมขอประกาศใน Request ที่สอง เป็นจำนวนอ่าเท่าไหร่นะ <laughs> อ่ายี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด Request ที่จดเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของ Vlog เนี่ยแหละครับ อ่า Vlog ก็ได้ Daily Vlog ก็ได้อ่ะ Daily Vlog อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับที่คุณจะเรียกกัน ผมทำแน่นอนนะครับ นี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นสมควรเลยว่าถ้าเราจะมีพอดแคสต์เนี่ยเราก็ควรจะมี Vlog ด้วยเช่นเดียวกัน การทำ Vlog นะครับผมได้พูดกันไปมากพอสมควรเลยนะ ตั้งแต่สมัยที่ว่าช่องของเราคือยังคงเป็นแบบประมาณพัน sub ปะ อืมน่าจะประมาณนั้นนะครับ มันก็นานมาแล้วด้วย แต่ว่าในช่วงนั้นคือผมยังไม่กล้าพอ และก็อุปกรณ์ในการทำนะครับ ยังไม่เพียบพร้อมด้วย ณ ตอนนี้ก็ไม่ได้พร้อมนะ <laughs> ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมได้วางแผนล่วงหน้าไปแล้ว ว่าจะให้ออกมาเป็นแบบแนวไหนนะครับ ผมจะพาพวกคุณเนี่ยคือไปเที่ยวในตัวจังหวัดผมก่อน เกิดมาตั้ง ยี่สิบ ปีนะครับ มีตั้งหลายที่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนเลย แล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่ามีด้วยเหรอ ถือว่าผมเนี่ยคือจะพาพวกคุณเนี่ยไปเปิดโลกกันด้วย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ vlog ออกกำลังกายนะครับ หลังจากเหตุการณ์โควิดได้ซาลงไปแล้ว แล้วผมก็ได้กลับมาเข้าฟิตเนสนะครับ อย่างเมามันมาก เรื่องเล่าสำหรับฟิตเนสเนี่ยคือมีเยอะมากเลยครับ อืม มันเยอะแบบว่า โอ้โห เอาไปทำพอดแคสต์ได้แบบหลายคลิปอะ จริงๆ มันก็เลยเหมาะมากนะครับ ที่จะมาทำเป็นแบบ Daily Vlog หรือว่าจะมาเป็น Daily Podcast ก็ได้ ให้คุณได้ดูกัน อ่ะ ตามนั้นเลยนะครับ เรื่องประกาศหลักๆเนี่ยก็มีเท่านี้เลย แต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ว่าช่องของเราเนี่ย ได้มีการถูกพูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ บางส่วน บางคนบางกลุ่มนะครับ กำลังมองในแง่ที่ไม่ดีอยู่ด้วย มันก็คือเรื่องของการทำ speedrun เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัวผมเองเนี่ย เป็น speedrunner ในเกม State of Decay แน่นอนแน่นอนแน่นอน ถึงแม้ว่าการแข่งขันมันจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับรายการเกม Done Quick หรือว่าจะเป็นช่องอื่นที่แบบว่าเป็นเกมหลักขนาดนั้น อ่ะ มันก็ไม่ได้ใหญ่โตไง อืม แต่ก็ถือว่าตัวเราเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำ speedrun ไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยคือประเด็นมันติดอยู่ตรงที่ว่าผมนะครับได้ทำลายสถิติของโลกไปแล้ว แล้วก็มีการประกาศไปว่าเราเนี่ยคือได้ชัยชนะแบบไม่เป็นทางการนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยประกาศไปด้วย เราเนี่ยคือมีการเขียนมีการประกาศทุกครั้งนะครับว่าเรากำลังรอให้คนตรวจสอบเนี่ยคือยืนยันผลคะแนน ซึ่งมันใช้เวลานานมาก นาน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  นานมาก นานมากเกินไปจนกูลืมไปเลยบางทีเนี่ย <laughs> ไม่ได้มี โอ้ย โทษโทษโทษ โทรศัพท์เกือบหล่น แบบมันไม่ได้มีการแบบว่าแจ้งข่าวอะไรให้ผมทราบเลยเว้ย ปกติคือใน Gmail อ่ะ มันจะมีการส่งมาว่า โอโอเคแหละ คุณโดน reject นะ เพราะว่า อ่ะ ผิดกฎตรงนี้ ทำพลาดตรงนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร anyway มันคือเรื่องนั้น แต่ว่ามันคือ fact ไง มันคือว่า เออ เขามีการแจ้งข่าวผม แต่ว่าทางผู้ตรวจสอบนะครับ ไม่ได้มีการแจ้ง ผมก็เลยไม่สามารถจะมาตอบพวกคุณได้นะครับว่า อันเนี้ยได้เป็น Verify หรือยัง ที่หนึ่งหรือยัง คะแนนเวลาที่เราได้เคยทำกันไปนะครับ มันก็เลยค้างเติ่งอยู่ในคำว่าไม่เป็นทางการอยู่ตลอด บางคนบางกลุ่มนะครับ บอกว่าช่องของเราเนี่ยคือเป็นแค่ไอ้ขี้โม้ อืม พูดซะดิบดี แต่ว่าเวลาเอาเข้าจริงแล้ว ตำแหน่งอะไรก็ไม่เห็นจะมีอย่างที่เขาว่ากัน นั่นแหละครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยคือได้มานั่งอ่านโพสต์ในช่องหรือว่าอ่านใต้คลิปหรือเปล่า แต่ดูจากสภาพแล้วท่านคงจะไม่ได้เสียเวลาอันมีค่าของคุณเนี่ยมานั่งอ่านช่องของเราแบบช่องน้อยๆเลยเนาะ อืม ซึ่งผมขอเปิดการ์ด Counter Attack นะครับ ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ เป็นคนช่วยติดต่อผู้ตรวจสอบให้ ณ ตอนนี้นะครับ เวลาที่เป็นที่หนึ่งของโลกของเราเนี่ย ได้ไปปรากฏบนเว็บไซต์ speedrun dot com ไปแล้วครับ Green Zone ผ่าน Standard yeah ผ่าน Red Zone ไม่ได้มีใครแข่งกับผม <laughs> มีแค่คนเดียวก็เป็นที่หนึ่งไปโดยปริยาย ไม่นับละกัน Nightmare Zone บอแบ ไม่มีใครทำ และก็ Lethal Zone นะครับ โหมดยากสุด ก็สามารถเอาชนะที่หนึ่งของโลกนะครับ ที่เคยเป็นดาวค้างฟ้ามาโดยตลอดเนี่ย แดกเรียบ และนั่นก็คือสิ่งที่บางคนบางกลุ่มนะครับ ควรจะทำความเข้าใจกันใหม่ แล้วถามว่าผมรู้สึกยังไงเหรอครับ กับเรื่องเนี้ย
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู